สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็น dt125mx นะครับ มีอาการเหมือนรอรอบนะครับ หลังจากที่ปรับจูนแล้วก็ลองขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใส่คาบูเอ็นโปมานะครับ แล้วก็ อาจจะต้องได้ปรับจูนอีกนิดนึง เพราะว่ายังมีปัญหาการรอรอบอยู่นะครับ แต่ก็เกิดปัญหาที่ลูกลอยคาบูก็ รั่ว ชอบซึมนะครับ ก็เลยตัดปัญหานะครับ วันนี้จะ ถอด N-Pro ออกนะครับ แล้วก็มาใช้นี่เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของอยากได้คาบูที่มันมีส่วนผสมน้ำมันที่มันละเอียด แล้วก็เป็นฝอยละอองให้มันเผาไหม้หมดหน่อยนะครับ อัตราเร่งก็จะดีขึ้นนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เป็นเคเหลี่ยม 28 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อมาจากออนไลน์ได้นะครับ อย่างนี้โอเค เดี๋ยวก็ ต้อง ถอดแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบกัน แล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับ ว่าเราจะต้องใช้ส่วนผสมน้ำมันอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเจาะรูเพื่อใส่ 2T เหมือนอย่างของ N-Pro นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะมีสาย 2T อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเจาะรูก่อนนะครับ นี่ เพราะของเดิมนี่ไม่มีมานะครับ นี่ครับคาบูเดิมนะครับ N-Pro นะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอา ตัวนี้นะครับเคเหลี่ยมตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ เพราะว่าเคยมีบางท่านถามมาว่า ตูดตรงนี้มันติดนะครับ มันก็แล้วแต่ แต่ละรุ่นที่ผลิตกันมานะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่าติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใส่ ไปอย่างนี้นะครับ ผมว่าจะใส่ง่ายกว่าใส่ N-Pro อีกนะครับ นี่ครับ ที่ก้นก็ แตะพอดีนะครับ เนี่ย แตะพอดีเลยนะครับ นี่ เหมือนถ้าเป็นของ N-Pro ผมว่ามันยังจะค้ำกว่านิดนึงนะครับ แต่เคเหลี่ยม 28 มิล ตัวนี้นะครับ นี่มันใส่พอดีนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่พอดีหม้อกรองก็ใส่ได้ง่ายเลย ไม่ต้องไป ยันหม้อกรองมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น N-Pro เนี่ย มันจะต้องขยายหม้อกรองมาก แล้วก็ไปยันติดเยอะ อันนี้มันเหมือนคาบูมัน แคบกว่ามันไม่ยาวนะครับทำให้เวลาเราใส่มันจะง่ายกว่า ถ้า N-Pro สังเกตเวลาผมถอดใส่เข้าออกเวลาเปลี่ยนนมหนูนี่จะยากมาก นี่เคเหลี่ยมจะ ง่ายกว่านิดนึงนะแต่ถามว่าง่ายไหมยังไงก็สู้ของเดิมไม่ได้ของเดิมจะง่ายกว่านะครับก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ทำสายคันเร่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดที่ คาบูดูนะครับว่าของเดิมเขาใส่นมหนูอะไรมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองใส่เบอร์ไปคร่าวๆก่อนที่จะมาลองติดดูกันนะครับ มาดูกันนะครับว่านมหนูเดิมจะ ประมาณเท่าไหร่นะครับที่เขาใส่มาแล้วเราจะ ใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ เบื้องต้นอาจจะใช้นมหนูอากาศเบอร์เดิมเขามาก่อนนะครับที่อยู่ในคาบูตัวนี้ก่อนแต่ขอดูนมหนูน้ำมันนิดนึงนะครับว่า มันเบอร์อะไรมานะครับ ขึ้นมาทั้งเสื้อเข็มเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องใช้ครีมจับเพื่อแกะนมหนูมาดูเบอร์ก่อนนะครับ โอเค ออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเบอร์อะไร นะครับนี่ใช้เบอร์120นะครับเบอร์120 A 120ดูรูก็ ไม่ใหญ่มากนะครับน่าจะ พอไหวนะครับเดี๋ยว ลองดูก่อนดีกว่าแล้วก็มาดู นมหนูอากาศนิดนึงนะครับว่า มาเบอร์อะไรนะครับ เบอร์38นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเบอร์38นะครับไม่รู้ว่าจะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วเป็นเบอร์38นะครับเดี๋ยวลองยืนพื้นใส่ชุดที่มากับ นี่ดูก่อนนะครับ โอเคสายน้ำมันเช็คดูแล้วใส่เรียบร้อยสาย2T ใส่เรียบร้อยก็ เปิดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาลองสตาร์ทดูกันแล้วก็มาดูอาการกันนะครับอากาศก็ยังไม่ได้จูนนะครับไม่รู้ว่าของเดิมเขาเปิดมากี่รอบเดี๋ยวเรามาดู พร้อมกันเลยนะครับ อากาศนะครับเปิดมาประมาณครึ่งรอบนะครับเดี๋ยว ลอง ไล่เปิดหาดูนะครับ ประมาณครึ่งรอบถึงหนึ่งรอบนะครับเมื่อกี้นี้ ของเดิมนะครับ ครึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบครึ่งเดี๋ยวเอาไปสักรอบครึ่งก่อนแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคายดูนะครับว่ารอบเครื่องจะแรงขึ้นไหม อันนี้สองรอบนะครับสองรอบเสียงเครื่องมันแรงขึ้นนะครับ นี่สองรอบครึ่ง สามรอบ ผมว่าน่าจะประมาณ3รอบนะครับประมาณนี้นะครับ3รอบครึ่งมันจะไม่มีอะไรนะครับน่าจะประมาณ3รอบถึง2รอบครึ่งนะครับ เอา2รอบครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เบาสกรูนะครับ โอเคเดินเบาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเครื่องวอร์มไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่านมหนูอากาศเบอร์เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเราให้มันเครื่องมันร้อนก่อนดีกว่านะครับ ผมวอร์มเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองมา หมุนสกรูอากาศดูนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับว่าเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มดับไหมนะครับ อันนี้มันประมาณ2รอบครึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองหมุนดู เหลือ2รอบเหลือรอบครึ่ง เหลือ1รอบ เหลือครึ่งรอบ เหลือครึ่งรอบ สุดนะครับดับพอดีเลยนะครับ ถามว่าน้ำมันเป็นยังไง น้ำมันช่วงนมหนูอากาศเนี่ยผมว่าเบอร์นี้มันก็พอดีแล้วนะครับมันน่าจะ ไม่ใหญ่กว่านี้ได้แล้วนะครับแต่เราจะต้องมาดูยังไงต่อเพราะเหมือนช่วง รอบเดินเบานะครับเวลาหัวคันเร่งอะผมสังเกตเหมือนน้ำมันมันยังหนาอยู่นะครับพอน้ำมันมันยังหนาอยู่อย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิดว่าเราไปลดนมหนูนี่มันยังไม่ได้มันเป็นช่วงหัวคันเร่งผมแนะนำว่า ลองปรับล็อกเข็มดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปรับล็อกเข็มดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโดยที่ผมจะเปิดอากาศ2รอบครึ่งเท่าเดิมนะครับ ครึ่งรอบ1รอบ1รอบครึ่ง2รอบนะครับ2รอบครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ลูกชักออกมานะครับเพื่อที่จะ มา ทำเข็มเร่งนะครับ เปลี่ยนเข็มเร่งไม่เปลี่ยนนะครับแต่ปรับล็อกนะครับปรับล็อกใหม่ หมุนคาบูมานิดนึงนะครับก็ได้แล้วนะครับนี่ หมุนมานะครับพอเห็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับไม่ต้องถอดออกนะครับ นี่ครับ กดสปริงลงไปก่อนนะครับนี่แล้วก็ ดันตัวล็อกออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเข็มเร่งนะครับนี่เข็มเร่ง จะอยู่ล็อกไหน อยู่ล็อกตรงกลางนะครับอยู่ล็อกตรงกลางเลยเดี๋ยวผมขอขยับขึ้นไปสัก มันมีทั้งหมด5ล็อกนะครับข้างล่างสุดคือ1 2 3คือตรงกลางเดี๋ยวผมจะเอาไปล็อก4ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเอาลงมาข้างล่างน้ำมันมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนน้ำมันก็จะน้อยลงกว่านี้นะครับ ก็ ใช้ครีมจับกิ๊บนะครับ จับกิ๊บนะครับ ดึงมันออกนะครับระวังกิ๊บหายนะครับตรงนี้กิ๊บชอบกระเด็นหายแล้วก็ ใส่มาที่ล็อก4นับจากข้างล่างขึ้นมานะครับนี่นะครับนี่ จะประมาณนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวไป นี่แล้วก็ไปลองดูกันนะครับว่าน้ำมันรอบต้นจะเป็นยังไงนะครับส่วนผสมจะบางลงไหมนะครับเพราะที่เมื่อกี้ได้ลองดูมันเหมือนหัวคันเร่งจะหนาๆอยู่นะครับ การปรับจูนคาโบนี่นะครับก็ ต้อง มีประสบการณ์นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับบางทีมันก็อธิบายกันยากบางท่านมาถามว่าจะต้องใช้เบอร์อะไรยังไงนี่มันก็ อธิบายยากนะครับมันต้องอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การฟังเสียงฟังอาการรถนะครับ ถ้าไม่เห็นรถก็บางทีมันหรือไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ไปอยู่ใกล้บางทีมันก็จับอาการยากนะครับว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางแต่ มันก็พอดูรู้นะครับถ้าเร่งแล้วรอบมันขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ มันไงอะรอบมันแบบรอบติดติดมือไวหน่อยนะครับบางทีมันก็จะบางแต่ถ้าอย่างเมื่อกี้เร่งแล้วเหมือนเราเร่งไปแล้วรอบไม่มานะครับมันดูเหมือนหนาๆแล้วก็เสียงมัน อธิบายยากนะครับตรงจุดนี้ต้องมาสัมผัสกับรถเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ดูเอานะครับแล้วลองปรับหาดูแล้วเดี๋ยวพอเจออาการก็จะเข้าใจนะครับว่าอ๋อนี่คืออาการมันหนามันบางนะครับ โอเคเดี๋ยวผมยึด ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปสตาร์ท ฟังดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาสตาร์ทดูกันใหม่อีกรอบนึงนะครับสำหรับ การปรับเข็มเข้ามาใหม่อีกล็อกหนึ่งนะครับจากล็อก3เป็นล็อก4นะครับ เสียงรอบเครื่องมันแรงขึ้นเลยนะครับรอบเครื่องมันแรงขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ นะครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วดูรอบเดินเบามันก็แรงขึ้นนะครับ นะครับผมปรับล็อกใหม่นะครับจากล็อก3เป็นล็อก4นี่ต้องเบาสกรูอากาศเพิ่มเบารอบเดินเบาเพิ่มเลยนะครับเบาลงมานะครับผมไม่ได้อากาศผมก็ยังเปิดเท่าเดิม2รอบครึ่งนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าผมต้อง ลอง ล็อกเข็มเร่งให้ได้ก่อนนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเร่งไปแล้วเนี่ย อัตราเร่งมันไม่ได้หรือมันหนาไปเราก็ค่อยไปลดนมหนูน้ำมันดูที่อัตราเร่งเวลาเราเร่งคันเร่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวัดรอบที่เครื่องนะครับนี่นะครับ แล้วก็ มาดูเวลาผมเร่งคันเร่งนะครับ ว่ารอบเครื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ดูรอบมันติดมือขึ้นเยอะนะครับ เบาดับเลยนะครับ เดี๋ยวลองตั้งรอบใหม่อีกทีนะ นี่ครับ ผมตั้งรอบใหม่แล้วนะครับ ประมาณนี้เวลาเราเร่งคันเร่งนะครับ โอ้ รู้สึกว่า มันดีกว่าของเดิมเยอะเลยนะครับ อัตราเร่งที่เข็มรอบ นะครับ รอบมัน ฟาดดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองจูนหาอากาศใหม่อีกรอบนะครับ ว่าจะใช้ระดับไหนที่มันดีที่สุดนะครับ ก็จะได้อากาศประมาณแถวๆ2รอบถึง2รอบครึ่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้2รอบครึ่งนะครับ เดี๋ยว ดูที่2รอบนิดนึงนะครับ โอเคผมเลือกใช้2รอบครึ่งเท่าเดิมดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ต้องลองขี่แล้วก็ดูสีหัวเทียนนะครับ ดูนมหนูน้ำมันนะครับ ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้แค่เบื้องต้นสำหรับสตาร์ทติดทีแรกนะครับ แต่พอเครื่องมันร้อนไปแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่นมหนูอากาศก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่านมหนูน้ำมัน นะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปลองไปทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยมาสรุปกันทีหลังนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ